ได้เป็นร้อยล้าน ได้เป็นร้อยล้าน
โอ้
ถูกสามงวดถูกสามงวด งวดที่แรก ถูก1,000งวดที่สอง3,000
3,000
งวดที่สาม5,000เห็นเธอเลี้ยวอยู่เลยเห็นเธอเลี้ยวอยู่เลย
เห็นตัวเดียวอยู่เลย
เห็นแต่เดียวอยู่เลย
เอาเงินก่อนก็ได้
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
ปูเหยียบเลย
เหยียบไว้เลย
เหยียบไว้เลย
เหยียบไปอยู่เลย
อยู่แล้วเหยียบแล้วครับ
ของแท้ของแท้
ของแท้ตัวนี้
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ วันนี้นะครับแอดมินเดินทางมาที่ จังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ โอ้โหคือกันทีมงานเพิ่นพามาเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าปู่ฤาษีนะครับ หูชื่อว่า ปู่ฤาษีสุรัตน์เนาะนี่ครับเพิ่นจะอยู่ในป่านะครับ อยู่ป่าแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะ เข้าไปหาปู่ฤาษีกันว่า จะมีตัวเลขโชคลาภให้บ่หรือจังไดเนาะ ครับไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ขอโชคลาภเป็นนงโมช่วยสร้างเท่าบนน้อยเตียนหรือสมกวัดเบรง ให้ยศเนะชันนะเท่า โชคลาภ เนาต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ โมช่วยโมช่วยเตือนหนึ่งบานสร้างเท่าบนในเตียน เลขลอตเตอรี่ประโมยโตใบโตปีโตบนล่าง บอกอ้อยอ้อ คนสักคนยอมนงโมช่วยสร้างเท่าบน อ๋อเฉพาะคนมันเนาะ ก็ไม่คัดข้องเลยครูบาอาจารย์ ทรัพย์สมบัติก็พื้นแผ่นใดก็ได้ ทองคำดำเล็กเปียกพลอยสีเลือดนก เมียของแท้เตือนโลก รถปีใดโอยหนึ่งบานช่างเธอบนเนยเตียนครูบาอาจารย์ระเบิดเดินชา มันประโดดสร้างทางเธอบนเนยเตียน พระด้วยพระพันพระหมื่นพระแสนพระเหรียญ ร้อยเหรียญพันเหรียญหมื่นเหรียญแสนเหรียญ ระเบิดเดินชา พัฒนาเชียงนาบ้านในจับมาฒนาเด้อ สาธุ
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 สาธุ สาธุนะคะ
มีอะไร
แปลได้ใครจะพูดได้
ครับผมสวัสดีครับปู่
สวัสดีครับปู่สวัสดีครับ
ปู่ซื้อหยังน้อนี่ ซื้อหยังปู่
สุรัตน์โกกระสัง
โอ้ปู่สุรัตน์
ปู่ฤาษีสุรัตน์
ปู่ฤาษีสุรัตน์
เป็นตอนนี้เป็นปู่ฤาษีแม่นบ่
ครับ
โอ้ปฏิบัติธรรมอยู่สวนเจ้าของบ่อยู่นี่
ครับ
มาอยู่นี่ด้นละบ่ปู่
ฮะ
มาอยู่นี่ด้นละบ่
สมัยเป็นป่าพุ่น
สมัยเป็นป่าพุ่นน่ะ
ภูสิงห์ยังไม่มีเป็นภูสิงห์หรอก
บ่
ครับ
อ๋อ
เขื่อนก็ยังไม่ได้สร้างเนาะ
อ๋อมาอยู่นี่อ่ะ
ครับ
เป็นปู่ฤาษีมาจักปีแล้วครับนี่
โอ้ย30-40 ปีแล้วมั้ง
อ๋อ ได้ข่าวว่าปู่นี่ให้โชคให้ลาภแหม
เพราะว่าให้โชคลาภ ตอนสุดท้ายนี่พระอยู่สังฆะเนี่ย หลวงพ่อดิ่ง ให้ เลข ถูก3 งวด งวดที่แรก ถูก1,000งวดที่สอง 3,000
3,000
งวดที่สาม 5,000
มาหลายเรื่อยๆตัวนี้
ถึงเพิ่มขึ้นเรื่อย
หนีไปเลย
ครับ
โอ้บ่เห็นสนเลย
ให้แล้ว
เป็นจังไดงวดที่แล้วเข้าบ่ปู่
ฮะ
งวดที่แล้วให้เลขเข้าบ่
ได้มาตาม
มันหลายแล้วไม่ติคนตัว
มีแต่คนตัว
ครับ
แต่นายเนาะ
ครับ แต่ผมเองมันซื้อบ่ได้ ผมเป็นคนถือ
ครับ
โทรศัพท์ก็เขามาให้ถือ ถ้าซื้อได้เจ้าของเอง ได้เป็นร้อยล้าน
โอ้
มันซื้อบ่ได้
ซื้อ
งวดที่แล้วได้ปล่อยเลขบ่
เองบ่ได้
ฮะ
งวดที่แล้วได้ให้เลขลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นบ่
ให้ เลขมันเป็นบางม้วนเลข ม้วน ไหนมันนิ่งก็ คือโทรทัศน์แหละใส่ไล่ ถ้า3 ตัวก็3 ตัวถ้า6 ตัวก็6 ตัว
ครับ
ถ้า2 ตัวก็2 ตัว ถ้าเหล็กมันอยู่ เห็นเธอเลี้ยวอยู่เลย
เห็นตัวเดียวอยู่เลย
เห็นแต่เดียวอยู่เลย
เอาเงินก่อนก็ได้
โอ้
โอ้
ไปเส้นเหล่าทาได้ไป
ได้บ่นี่
เอางวดนี้มานี่ ผมสิได้เลขน้ำปูบ่นี่
นี่แหละผมว่าคือวังหนึ่ง
นาน ครับ
มาเนี่ยพยายาม พวกน้ำแดงแฟนดาพวกขนม คนละ5 บาท10 บาท
โอ้
เท่านั้นแหละ
ก็คือว่ามามื้อนี้
เรื่องเหล่ายาเนี่ยยาเด้อ
อ๋อ
มาเด้อ
ครับ
อันตราย
ครับ สิเอาแต่ของหวาน
ครับ ของหวาน
พอดี
ขนมผลไม้
พอดีผมบ่ได้มีติดรถแต่น้ำขนมมีมาให้เพิ่นอยู่ครับ
มาแล้ว ก็บอกเขายังสิแหละเวลากลับก็บอกเขา
ครับ
ถ้าเฮาซื้อเนี่ยมันหลายไปบอกถึงบ้านถึกก็ไม่ มันเป็นอย่างสั้น
อืม
ไม่ใช่คือว่าแล้วคนมันตัว
คนมันตัว
ครับ
อืม
ไม่ใช่อย่างสั้นนะผมคือว่าแล้ว ผมเสบายสิเขาก็ว่าใดผมเพชรผมเป็นคนถืออันตราย
อันตราย
เพชรเอาเลย
อืม
คิดเบิ้งแต่ลูกเนี่ยผมอยู่บ่ได้ไปอยู่กับลูกอยู่บ้านชลา
อืม
บอกบ่ฟังลงโทษ
ลงโทษ
มาไข่หนาว
อืม
พอได้ผิดแล้วมีแต่ตายตายหลายคนแล้ว
อืมบ้าเฮ็ดจังไดผมสิได้แนวทางในงวดวันที่16นี่แหม่ปู่
ฮะ
วันที่16นี่เฮ็ดจังไดผมสิได้เลขจากปู่นี่
อ้อ
เอางวดวันที่16นี่ปู่
อ๋อ
ปู่ลองบอกผมแหน่สัก3ตัวเบิ่งเอา
นี่แหละผม
ขอให้แน่ปู่สิขอกับไผนี่
ก็คือผมถามว่าผมยังมาจากคนผู้ชายมาจากคนบอกเขาให้รู้
ผู้หญิง11 คน
ผู้หญิง 11
ค่ะ
ผู้หญิง11
ผู้ชาย
ผู้ชาย9ผู้หญิง11
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เคยบอกหนึ่ง
บ่เอาตัวนี้เลยบ่ปู่
เอาตัวนี้เลยได้ป่ะ
แหม
มีธูปไหมให้ปู่จุดเสียงทายสักนิด
ดีบ่ดีเคยรถมูเจ้ามานี่
เออว่ามันบ่ฮู้ได้มันมีอยู่4คัน3หรือ4เจ้าสี่บ่ปู่
5 คัน
5คันบ่4นะ4คัน
ตอนนี้เรามาสี่
เมื่อกี้ปู่ให้เลข2ตัวไปแล้วแม่นบ่เออผู้ชายเก้า
พิจารณาเอานะครับ
ก็911
ก็เป็น91แม่นบ่
119
119หรือว่า191
ปูว่าบ่ได้แปลเอาปริศนา
แปลเอา มีตัวเลขอยู่ซ้ำนั่นละ
บ่ได้
ปริศนาปริศนา
ทีนี้ปู่บอกว่านี่สิเด้
อืม
รถที่มานี่มันอาจสิมี
อาจมีหยังรางวัลที่หนึ่งบ่จ้ะ
ปูไปเคาะปูไปเคาะให้ได้ไหมคะ
เออปูไปชี้ให้ผมแน่
ว่าคันไหน
ให้ปู่เลือกบ่
ให้ปู่เลือกเลย
ให้ปู่เลือก
เออ
ชี้ว่าคันใด
ខ្ញុំអត់ស្គាល់ខ្ញុំអត់ស្គាល់ផងទេ
อะไร
อาสกล
อืม
អត់ដឹង
อัดดัง
អត់ដឹង
อัดดังตกกวกกวกกวไอ้คนเจ้าล่ะ
หน่อย
เกาะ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 แห้ง
บ่ไปทะเบียนรถนะปู่ปู่ไปนั่นไปแนม
โตล้านนะโตล้านกวกกวล้านอล่ะจงกวล้านหน้า
แปลว่าหยังเนาะ
สะเดยแปลหน่อย
เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง
ตะกัวกวล้านเต้ากวเอง
เออไปปู่ไป
ตา
ไปสี่เบิ่งจังสี่ขั้นน่ะปู่สิมักตัวใดเอา
กวล้านหน้าชอบล้านหน้าตะกัวไอ้ล่ะจ้ะ
เออเอานิมนต์ปู่
ตา ตาเต้าเต้าตา
คุณพิจารณาก็
โนตะกัวล้านนุกัวล้านนุล้านบอลจ้ะตะกัว
ทำให้แล้ว
จ้ะตา
นะว่านี่
เอามนต์
เอาฟังบ่หูน้ำเพิ่นดอกเด้อพี่น้องเอา
รถรางวัลที่หนึ่งหรือว่าในรถมีอันรางวัล
เดี๋ยวไปดูรถนะคะรถคันไหน
ให้ไปดูที่รถนะครับ
ตะกัวล้านหน้าจ้ะ
จะ
รถตัวใดมีรางวัลที่
คันไหนนะครับ
จุดถูกก่อนบ่ค่ะหรือจังได
เดี๋ยวไปก่อนมาจุด
เอาขอทางปูนะ
ขอทางปู
ขอทางปูหน่อย
ลบนะครับ
เดี๋ยวปู่ไปเคาะทะเบียนรถนะจ๊ะ
แกจะเอาเก้าอี้ไปด้วยไหม
จับเก้าอี้ให้หน่อยใครบ้าง
เออ
เดี๋ยวถือ
ช่วยถือเก้าอี้หน่อย ไหน
ธัมมัง พุทธังธัมมังสังฆัง
นี่คันนี้
คันนี้
อยู่ในคันนี้บ่ปู่
เลขนี่ให้ปู่
ของดีอยู่ในคันนี้บ่
ให้ปู่เลือกข้อ
ไหนสี่บังปูตัวไหนเอา
เอาซี่ให้เบิ่ง
ให้ภาษาปู่ว่าให้ข้อทะเบียนรถ
โอ้
ปู่เหยียบเลย
เหยียบไว้เลย
เหยียบไว้เลย
เหยียบไปอยู่เลย
อยู่แล้ว
ของแท้ของแท้
ของแท้ตัวนี้
หลวงปู่สวงเข้ามา
2875
2875โอ้ปู่เหยียบแล้วปู่เหยียบแล้ว
เหยียบหลังแล้วครับท่านผู้ชม เหยียบหน้าเหยียบหลังเลย
2875
เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถเออ
2875ปู่ฤาษี
ข้างหน้าข้างหลังบนล่าง
เหยียบไปแล้วครับ รถสี่คันได้บ่ไปมาอยู่คันนี้
มาอยู่ขั้นนี้ ออก
เบิ่ง
เอาให้อยู่เด้อปู่
ปูจะเข็นรถเด้อปูระวังเลยข้างหลังมีรถเด้
ข้างหลัง2875ทะเบียนรถ
2875
จังไหนต่อล่ะปูฮะนี่
ตัวนี้บ่ครับ
อยู่อันนี้เนาะ
อยู่ไหมครับปู่อยู่ไหมบ่ครับ
ไปเหยียบขั้นพุ่นให้น้ำนี่เด้อปู่เอ้ยจะได้มีโชคมีหยังคือเก่าเนี่ยไปหาเลขจะได้เลข
อันต้นนั้นบ่ได้เหยียบว่าเลยดอกเหยียบแล้ววันที่หนึ่ง
ครับ
ดูสองทะเบียนรถต่อ
นะคะ
2875นะครับ
ปู่สวงเข้าล่างขึ้นนั่งรถดูทะเบียนรถนะครับ
เข้าล่างเนาะ
ครับ
ขึ้นนั่งรถเลยนะคะ
287
ย่างไปแล้วยังบ่
2875
287
2875 875เลย
แอดมินจะนั่งมาก
หรือว่า287
ให้โชคให้มันสุขุสุขเด้อพี่น้อง
2875ครับ
2875
สาธุครับผมสา
โอ้เหลือนะคนเจ้า
เอาจิ้มแล้ว16
เออหนูจิ้ม
วันที่16
875
วันที่16 28
สาธุ
16
สาธุ
เอาตัวเดียวว่าปู่ขอตัวเดียวปู่ขอตัวเดียว
นั่นไงที่ปู่ชี้นั่นแหละ
ปู่ชี้นั่นแหละวันที่16
2875เนี่ยไปตัดเอา
สรุปเลย
สาธุ
เอาโชว์หน่อย
พูดไม่ได้เยอะพูดไม่ได้เยอะ
เมื่อกี้ปู่ชี้ใช่ไหมคะ
ปู่ชี้2875
ปู่ชี้ค่ะแล้วก็มา
ไหนตัวไหน
2875เนาะจ้ะ2875นะครับ
ปู่ชี้ตัวนี้
ค่ะ
นี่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 
นี่หน่อยค่ะ
แล้วก็มานี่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 ตัวนี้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 งวดวันที่16นี่แล้ววันนี้ชี้มานี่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 
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
โอเคครับ
พี่น้อง มันมานทุกๆ ท่านเนาะ
มันมาเด้อค่ะ มีโชคมีลาภ
อ้าว โอเค ได้แล้วนะครับ ตัวเลขตามนั้นนะครับ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ทางช่องก็นำเสนอให้นะครับ ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ แอดเดินทางมาครั้งแรกเนาะ อ่ะ มักชอบจั่งค่อยเอา บ่มักบ่ชอบเบิ่งผ่านๆ นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ